สวัสดีครับ ผมเชษฐ์ซูซูกิอะไหล่ออฟโรดนะครับ จะมาเล่าให้ฟังว่า ช่วงล่างเนี่ย จิมมี่วายเนี่ย พอเอามาใส่กับ คาริเบียนแล้วจะเป็นยังไง มันใส่คาริเบียนใส่จิมมี่รุ่นเก่าได้ แต่ที่เราจะมาให้ดูเนี่ยก็คือ เป็นช่วงล่างของจิมมี่วาย จิมมี่วายเนี่ยมันจะกว้างกว่าคาริเบียน กว้างกว่าจิมมี่เดิมๆบ้านเราเนี่ยข้างละ10 เซน ข้างละ10 เซน เบรกมือเขาจะอยู่ ที่ดุมนะครับ เบรกมือเขาจะอยู่ที่ดุม ลากสายมานี่ฟ้าบเลี้ยวมานี่ฟึบปุ๊บมาถึงนี่ นี่ สายมานี่ฟึบมานี่มาดึง ดึงปึ๊บเบรกจะอยู่จึ๊กเลยเรามีคลิปให้ดูอยู่ว่าเบรกมือมันอยู่ดียังไง ทำได้ไม่ยาก แล้วก็เวลาวางเนี่ยอย่างคันนี้กำลังทำอยู่นะครับขอเวลาอีกประมาณสัก 3-4 วันแล้วกันเดี๋ยวน่าจะได้วิ่งเพราะว่าสปริงกับอาร์มเราถอดไปทำสีอยู่ ตัวนี้จะมีจุด เขาเรียกอะไรนะ signature อีกคือ arm เราเนี่ยจะใส่บูชเยื้องศูนย์เป็นบูชที่ทำมาจาก อะไรนะ super lean เป็นปอมที่ทนความแข็งแรงมากแล้วก็ เสถียรมากเป็น สูตรใหม่ ใส่กับ arm ตัวนี้อยู่ข้างหน้า ตัวนี้ก็วางข้างหลังเป็นแหนบข้างหน้าเป็นสปริงแต่ยังไม่เสร็จนะ ยังไม่เสร็จ เราก็ มารีวิวเรื่องคานให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยว EP ต่อไปจะเห็นเรื่องของคันที่เสร็จแล้วเป็นยังไงแล้วลองวิ่งให้ดู คานตัวนี้จะกว้างกว่า10 เซนดูมุมนี้ล้อมันจะยื่นหน่อยๆล้อมันจะยื่นหน่อยๆ แต่ยื่นแบบยื่นไปหน่อยๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นอะไรเพราะว่า เรามีคิ้วล้อ หันนั่นไม่ขายของนะครับไม่ขายของนะเล่าให้ฟังเฉยๆ ไม่ได้บอกว่าทำแต่คลิปขายของเห็นไหม ไม่ยื่นนะ อันนี้ล้อยื่นไหมอันนี้ล้อยื่นไหมล้อยื่นไหม ล้อยื่นไหม อยู่นิ่งๆนะยื่นนะโอเคยื่นนะนักเรียนไม่ค่อยจะฟังเลยเนี่ยโซลาสอนทำรถเนี่ยนี่จะมาสอนทำรถนี่ ยื่นไหมไม่ยื่นไม่ยื่นนะ จ่าดูให้ดีนะไม่ยื่นนะจ่านะ คุณซื้อแบบนี้ตามเน็ตตามใครตามไหนที่ก็ได้หาไม่ได้ก็ไปที่เพจอะไรนะ ใส่ไว้ในจอด้วยนะ WMN M WNM เนี่ยเขามีขาย แต่ผมไม่ได้ขายผมจะมาเล่าให้ฟังว่าใส่ยื่นไม่ยื่นยังไงแล้วก็ต่อมา ก็วางคานก็จะมีกันเซมีอะไรต่างๆเดี๋ยวจะมาสอนอีกทีนึง แล้วก็วนกลับมานี่ก่อนเรื่องคาน คานตัวนี้เรามีเยอะเห็นไหม เรามีเยอะ เราก็จะ ส่งไปให้คนที่เขาต้องการเนี่ย สร้าง เป็นรถคอยสปริงหรือจะวางแหนบวางแหนบก็ล้อแบบนี้มาดูนี่ นี่ เห็นไหม มันก็คือตัวเดียวกันเลยแต่สปริงมันหายไปแล้วเป็นแหนบแล้ว เป็นแหนบ เนี่ยอันนี้ก็คือเลาะแล้วเลาะอะไรเห็นไหม
รอและรอและ
เลาะแล้วเดี๋ยวจะเป็นแหนบแล้ว เนี่ยเลาะแล้วจะเป็นแหนบแล้วพูดเร็วๆว่าเลาะแล้วเลาะแล้วเลยพูดเร็วๆเลาะแล้วเลาะแล้ว อันนี้คือวางแหนบแต่ถ้าเกิดไปวางคอสปริงเดี๋ยวเราจะมีคลิปสอนไม่ยาก คานกว้างตัวเนี้ยอะไรมันมีเยอะ ที่จะให้ดูว่ามันมีเยอะเพราะอะไร อะไรมันมีเยอะเนี่ย
ฉันใส่กางเกงเหรอ
เราก็สามารถที่จะหาอะไรได้ง่ายใช่ไหมดุมล้อแตกดุมล้อพัง รถเนี่ยมันพังได้ทุกรุ่นทุกแบบทุกยี่ห้อมันพังได้หมดอยู่แล้ว แต่หลังจากที่มันพังแล้วเนี่ยคุณหาอะไรได้ที่ไหน คุณดูของมันเยอะขนาดเนี้ยอันนี้แค่ข้างหน้าบ้านนะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้อีกนี่ ตรงนี้อีก ระวังสะดุดเดินดีๆเดี๋ยวสะดุดหัวโขกคานคดอีก นี่ มีกองนี่อีก มีกองนี่อีก เห็นนะ นี่ พวกสปริงเยอะไหม สปริงเยอะไหม โอ้โห อันนี้มียามเฝ้าด้วยนะ ยามเฝ้าเนี่ยยามมาจากชัยภูมิเนี่ย พันไก่ดุพันไก่ชนเนี่ย แต่เราไม่พูดถึงเรื่องไก่ชนวันนี้เราพูดถึงเรื่องสปริงก่อนสปริงเยอะอาร์มเยอะ อาร์มเดี๋ยวพาไปเดินไปดูอีกที่ไปดูไหม ไปดูกองอาร์มพี่เยอะไหมเดินลงหัวโขกนี่นะโอ้โห
ต้องพาเดินลุยป่าให้ได้
เหมือนแบบทางออฟโรดอะ มัวแต่กล้องก็คว่ำไปนะตีลังกาไปนะ นี่ อาร์มเรามีเป็น เดี๋ยวกดเครื่องคิดเลขก่อนกี่อันวะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9แถวแถวละ7 9 7เท่าไหร่9 7 21ใช่ไหม
3ป่ะ
โอเค63ใช่ไหม9 7เท่าไหร่ แล้วกลับไปกดเครื่องคิดเลขเราอาร์มมีเยอะไงพูดจะบอกอาร์มเยอะนี่กันเซกันโคง ถามว่า จะมาให้ดูอะไรก็คือจะบอกว่าการที่คุณจะวางคานเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะไม่มีของมันมีแน่นอน เอาแล้วพี่ออกมาทำไมล่ะโอ้ขอให้น้องเข้าพี่ออก มาดูขายของงานคือดูงานต่อ แล้วคานพวกเนี้ย คานพวกเนี้ยมันมีเยอะ แล้วอุ้ยเตะน้ำไก่อีก แล้ว เนี่ย แล้วดูดิมุมเนี้ยมุมนี้นะ ส่วนทรงมันจะกำลังดีเห็นไหมเห็นมุมนี้ไหมมาดูมุมนี้ ส่วนทรงมันจะกำลังดีเลยคือว่า มันจะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอะลงตัว เดี๋ยวพอใส่โป่งไป ล้อเนี่ยผมบอกให้เลยนะ สูตรเนี้ยล้อเนี่ยจะต้องถอยหลังนิ้วครึ่ง ข้างหน้าเปิดอาร์มเสร็จปั๊บเดินหน้าไป2นิ้ว หลังนิ้วครึ่ง หน้า2นิ้ว และความสูงเนี่ยจะสูงขึ้นจากเดิมเนี่ยประมาณ5นิ้ว เรายกไม่เยอะ เพราะว่าอะไร ยาง31เนี่ย ยกขนาดนี้เครื่อง1,300มันกำลังดี ตัวนี้จะเป็นสเต็ปเครื่อง1,300ยาง31วิ่งเนี่ยก็อยู่ประมาณ 93 ตอนนี้นะเดี๋ยวจะโมขึ้นไปอีกให้ได้ 98เหมือนคลิปที่แล้วที่บอกไป จะโมเดี๋ยวจะโม ต้องโมเครื่องนิดนึง ไม่บอกสูตรหรอกเพราะยังไม่รู้สูตรไง ใครมีสูตรแรงๆบอกผมหน่อยนะ ที่มันวิ่ง120 103เนี่ยบอกผมเลย เดี๋ยวผมจะโมตามที่บอกเลย ยัดลูกสูบของอะไร ยัดคาบูของอะไรบอกมาเลย แล้วก็ใครที่แรงๆก็ทำคลิปให้ผมดูหน่อย ก็จะบอกว่าคานชุดเนี้ย ราคามันไม่แพง แล้วก็จะเอาอะไรเพิ่มเติม หรือจะใช้แค่ข้างหน้า ใช้แค่ข้างหลัง ใช้แค่ข้างซ้ายข้างขวา ใช้แค่จานเบรกใช้แค่ดุมล้อ ใช้แค่อะไรก็สั่งมาเลย เราถอดขายท่านได้หมดแหละ แล้วก็ช่วงล่างนี่มีเยอะพอมีเยอะปุ๊บเราก็ไม่เดือดร้อนไง สมมติเราไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วเกิดต้องการอะไร หรือว่ารถการเกษตรต้องการอะไร เราหาได้ง่ายๆไงใช่ไหมเราไม่ต้องไปหายุ่งยาก รุ่นนี้โอ้โหพี่รออะไรเป็นเดือนเลยไม่มีก็ตามนั้นแหละ แต่อันนี้มีเลย โอเคสำหรับวันนี้ผมก็บอกลาเพื่อนๆด้วยคลิปคานนะครับ แล้วมีอะไรที่จะมาเล่าให้ฟังใหม่เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกสวัสดีครับ บ๊ายบาย